อีกหนึ่งการชุมนุมนะคะเป็นการต่อต้านการรื้อถอนโบราณสถานที่วัดกัลยาณมิตรค่ะซึ่งแม้ว่าเจ้าอาวาสจะยอมสร้างเจดีย์บรรจุอัฐิเจ้าจอมมารดาแช่มให้ใกล้เคียงกับของเดิมที่รื้อทุบไปแล้วนะคะแต่ว่าชาวบ้านก็ยังไม่พอใจแห่ออกมาชุมนุมเพื่อขอเหตุผลค่ะ วันนี้เป็นอีกครั้งค่ะที่ชาวชุมชนวัดกัลยาณมิตรจำนวน สองร้อย คนรวมตัวกันเดินขบวนไปตามชุมชนใกล้เคียงเพื่อแสดงความไม่พอใจที่พระธรรมเจดีย์เจ้าอาวาสวัดกัลยาณมิตรวรมหาวิหารได้ทุบเจดีย์บรรจุอัฐิเจ้าจอมมารดาแช่มพระชายาในรัชกาลที่ห้าและพระบรมวงศานุวงศ์ต้นราชสกุลประวิตรหรือกุฏิหลวงปู่เส่งที่อายุเกือบหนึ่งร้อยปีซึ่งมีศิลปกรรมงดงามตัดฟันต้นไม้ใหญ่ที่พระบรมวงศานุวงศ์หลายรัชกาลทรงปลูกไว้และยังไล่รื้อที่อยู่อาศัยที่เคียงคู่กับวัดมานับร้อยปีเพื่อสร้างกุฏิหลังใหม่โดยมีความขัดแย้งในเรื่องนี้กันมานานกว่าสองปีและแม้เจ้าอาวาสพระธรรมเจดีย์จะยอมสร้างเจดีย์ราชสกุลแบบเดิมไว้ณจุดเดิมโดยไม่นำอะไรมาบดบังสายตาพร้อมทั้งทางวัดจะออกค่าใช้จ่ายทั้งหมดแล้วแต่ชาวบ้านก็ยังไม่พอใจเพราะเห็นว่าเป็นการทำลายสถานที่สำคัญซึ่งเคยเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจมานานกว่าร้อยปีซึ่งยังคงชุมนุมเรียกร้องขอฟังเหตุผลจากเจ้าอาวาสแต่ไม่มีการออกมาชี้แจงใดๆจนถึงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาที่ผ่านมาการชุมนุมก็ยังคงดำเนินต่อไปท่ามกลางความไม่พอใจของชาวบ้านนะคะ
รักบ้านเครื่องทั้งหมดเลยบ้าน
นอกจาก